กาญจนบุรี เลือกสว.ระดับจังหวัดกาญจนบุรีสุดคึกคัก พบผู้สมัครมีลักษณะต้องห้ามอีก1ราย สละสิทธิ์ไม่มารายงานตัว4ราย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตามที่ได้มีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษา และมีผลใช้บังคับเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 โดยอาศัยตามความในมาตรา 12 แห่งพระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา พ.ศ. 2561 ประกอบข้อ 41 และข้อ 48 ของระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้ง ว่าด้วยการเลือกสมาชิกวุฒิสภา พ.ศ. 2567 ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีผู้สมัครเลือกสว.ทั้งจังหวัดจำนวน 259 คน โดยวันที่ 9 มิถุนายน 2567 เป็นวันเลือกสมาชิกวุฒิสภา ระดับอำเภอพร้อมกันทั่วประเทศ ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีมีผู้สมัครผ่านเข้าไปเลือกระดับจังหวัดในวันที่ 16 มิถุนายน 2567 จำนวน 193 ราย เป็นชาย 132 ราย และหญิง 61 ราย สำหรับกลุ่มที่ผ่านเข้าเลือกระดับจังหวัดมากที่สุดคือกลุ่มที่ 3 กลุ่มการศึกษา จำนวน 31 ราย รองลงมาคือกลุ่มที่ 15 กลุ่มผู้สูงอายุคนพิการ กลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่มอัตลักษณ์อื่นๆ จำนวน 24 ราย กลุ่มน้อยที่สุดคือกลุ่มที่ 10 กลุ่มผู้ประกอบกิจการอื่นนอกจากตามข้อ 9 มีเพียง 1 ราย ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดวันนี้ 16 มิถุนายน 2567 ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปดูบรรยากาศก่อนการรายงานตัวของผู้สมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภา ระดับจังหวัดที่บริเวณห้องประชุมบุษราคัม องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อไปถึงพบผู้ผ่านเข้าไปเลือกระดับจังหวัด ทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีทั้งญาติและผู้ติดตามร่วมเดินทางมาเป็นจำนวนมาก ระหว่างรอเวลาเข้ารายงานตัว ผู้สมัครรับเลือกสว.ต่างก็ทักทายและจับกลุ่มคุยกันอย่างสนุกสนาน ทำให้บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก จากนั้นเวลา 08.00 น.ถึง 09.00 น.ผู้อำนวยการเลือกสว.ระดับจังหวัด ได้ประกาศให้ผู้รับเลือกสว.เดินทางเข้าไปรายงานตัวภายในห้องประชุมบุษราคัม หากผู้สมัครรับเลือกรายใดไม่เข้าไปรายงานตัวภายในเวลา 09.00 น.ถือว่าผู้สมัครรับเลือกรายนั้นๆสละสิทธิ์ และผู้ที่เข้าไปรายงานตัวจะต้องอยู่ภายในห้องประชุมบุษราคัม ที่เป็นสถานที่รับเลือก ไปจนกว่าจะเสร็จสิ้นกระบวนการเลือกสวรอบที่ 1 และรอบที่ 2 และห้ามออกมาภายนอก อีกทั้งยังห้ามนำอุปกรณ์สื่อสารโทรศัพท์มือถือเข้าไปด้วยโดยเด็ดขาด เพื่อป้องกันการส่งสัญญาณในการทุจริตการเลือกสว โดยการเลือกสวระดับจังหวัดในครั้งนี้ นายปกรณ์ มหรรณพ กรรมการการเลือกตั้ง ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมการเลือกสมาชิกวุฒิสภาด้วยตนเอง โดยมีนายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายทัดเหลืองสะอาด ปลัดจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกับพลตำรวจตรีนครินทร์ สุคนทวิทย์ ผบก.พจว.กาญจนบุรี พันตำรวจเอกบรรจงอมฤต รองผบก.พจว.กาญจนบุรี พันตำรวจเอกสุรยุทธ์เมฆมังกร ผกก.สภ.เมืองกาญจนบุรี รวมถึงร้อยตำรวจเอกพงษ์บัณฑิตปิ่นสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดกาญจนบุรี พันจ่าเอกวิรัต รำจวนเกต รองผอ.สำนักงานกกต.จังหวัดกาญจนบุรี นายนิรันดร์บุญราช หัวหน้ากลุ่มงานการจัดการเลือกตั้งและการมีส่วนร่วม นายฤทธิรณแก่นจันทร์ หัวหน้ากลุ่มงานสืบสวนสอบสวนและพรรคการเมือง นายปิยกุลชูเกต พนักงานสืบสวนและไต่สวนปฏิบัติการ นายธนกิจสนองสิทธิ์ นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการ นายเสนอชูจันทร์ ผู้ตรวจการเลือกตั้ง และทีมงานคณะกรรมการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดกาญจนบุรีให้การต้อนรับ หลังจากผู้สมัครรับเลือกสวเข้าไปรายงานตัวแล้วเสร็จ ร้อยตำรวจเอกพลบัณฑิตปิ่นสุวรรณ ผอ.กกต.ประจำจังหวัดกาญจนบุรี ได้ประชุมชี้แจงทำความเข้าใจ ให้ผู้รับเลือกสวทุกคนได้เข้าใจถึงขั้นตอน วิธีการปฏิบัติในการลงคะแนนเลือกที่จะมีขึ้นรวม2ขั้นตอน ขั้นตอนที่1ให้ผู้สมัครเลือกกันเองในกลุ่มเดียวกันได้ไม่เกิน2คน โดยรอบนี้สามารถลงคะแนนให้ตนเองได้ ซึ่งผู้ที่ได้คะแนน5ลำดับแรกของแต่ละกลุ่ม จะเป็นผู้ผ่านเข้าไปเลือกในขั้นตอนที่2 แต่หากกลุ่มใดมีไม่ถึง 5 คน จะผ่านเข้าไปเลือกในขั้นตอนที่ 2 เช่นกัน ขณะเดียวกันหากกลุ่มใดผู้สมัครรับเลือกสว ได้คะแนนเท่ากัน จะต้องทำการจับสลากหาผู้สมัครเข้าไปเลือกในขั้นตอนที่ 2 การเลือกขั้นตอนที่ 2 จะแบ่งกลุ่มออกเป็น 4 สาย โดยการจับสลาก ซึ่งผู้สมัครต้องเลือกผู้สมัครจากกลุ่มอื่นที่อยู่ในสายเดียวกัน กลุ่มละ 1 คน แต่ขั้นตอนนี้ผู้สมัครจะลงคะแนนเลือกตนเอง หรือผู้สมัครกลุ่มอื่นที่อยู่สายเดียวกันไม่ได้ และผู้ได้รับคะแนนสูงสุด 2 คนแรกของแต่ละกลุ่มตามสายที่แบ่งไว้ จะผ่านเข้าสู่การเลือกสมาชิกวุฒิสภา ระดับประเทศต่อไปจำนวนทั้งหมด 40 คน จาก 20 กลุ่ม ผู้สมัครรับเลือกสว โดยคาดว่าการเลือกสวในวันนี้จะแล้วเสร็จในเวลาประมาณ 15.30 นาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ก่อนหน้านี้ผอ.การเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับอำเภอ ได้ประกาศรายชื่อผู้ผ่านเข้าเลือกในระดับจังหวัด จำนวน 193 ราย ต่อมาเจ้าหน้าที่กกต.ได้ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครสวอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง พบว่ามีผู้สมัครสวกลุ่มที่ 18 เป็นชาย 1 รายมีลักษณะต้องห้าม เนื่องจากถูกดำเนินคดีอาญาพ้นโทษจากการจำคุกมาไม่ถึง 10 ปี จึงถูกตัดสิทธิ์ห้ามสมัคร ทำให้เหลือผู้ผ่านเข้ารับเลือกระดับจังหวัด จำนวน 192 ราย และล่าสุดผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัด ได้ไปรายงานตัวจำนวน 188 ราย หายไป 4 ราย จากการตรวจสอบพบว่าผู้ที่ไม่มารายงานตัว ประกอบไปด้วยผู้สมัครสวกลุ่มที่ 8 กลุ่มอาชีพด้านสิ่งแวดล้อมผังเมือง อสังหาริมทรัพย์ และสาธารณูปโภค ทรัพยากรธรรมชาติพลังงานจำนวน 3 ราย และกลุ่มที่ 15 กลุ่มผู้สูงอายุคนพิการ กลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่มอัตลักษณ์อื่นจำนวน 1 ราย ทั้งนี้ร้อยตำรวจเอกพงษ์บัณฑิต ปิ่นสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยว่า เดิมทีมีผู้ที่ผ่านการเลือกระดับอำเภอเข้าสู่การเลือกสวในระดับจังหวัด รวมทุกกลุ่มจำนวน 193 ราย แต่เมื่อผ่านเข้าสู่ระดับจังหวัด กกต.ได้รับข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่า ผู้สมัครมีคุณสมบัติต้องห้าม1ราย เมื่อตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นความจริง กกต.จึงลบชื่อผู้สมัครรายนั้นออกไป ทำให้เหลือ 192 ราย สำหรับผู้ที่ตัดสิทธิ์ออกไป1รายนั้นเป็นผู้สมัครกลุ่มที่ 18 เนื่องจากมีลักษณะต้องห้าม เพิ่งพ้นโทษจากการถูกจำคุกมาไม่ถึง 10 ปี ด้านพลตำรวจตรีนครินทร์สุคนทวิทย์ ผบก.พจว.กาญจนบุรีเปิดเผยว่า การเลือกสมาชิกวุฒิสภาในวันนี้ กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี ได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่มาดูแลความปลอดภัยทั้งหมดจำนวน 20 นาย และนอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่ชุดเคลื่อนที่เร็วอีก 3 ชุด ชุดละ 3 นาย ซึ่งเจ้าหน้าที่ของเราไม่ได้มีความกังวลใจอะไร เนื่องจากสถานที่เลือกสวนั้นมีเพียงแห่งเดียวเท่านั้น โดยผมได้มอบหมายให้พันตำรวจเอกบรรจงอมฤต รองผบก.พจว.กาญจนบุรี เป็นผู้ควบคุมกำกับดูแล ซึ่งขณะนี้สถานการณ์การเลือกสวเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ไม่มีอะไรต้องกังวล เพราะการเลือกสวในครั้งนี้จะแตกต่างกับการเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งจากกลุ่มผู้สมัครแต่ละกลุ่มจะเลือกกันเอง ทำให้การควบคุมกำกับดูแลในการรักษาความปลอดภัยสะดวกและเรียบร้อยขึ้น ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวารินรายงาน